สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้นะครับพ่อพงษ์มีกล่องพัสดุส่งมาวันนี้นะครับจาก เอฟ ซี ที่ สั่งของนะครับฮกหลงจากพ่อพงษ์ไปนะครับแล้วก็มีน้ำใจส่ง บอนมาให้พ่อพงษ์นะครับจากจังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นบอนอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับนี่ครับคือกล่องพัสดุเขียนด้านข้างว่าสตอ ดี ดี โอ นะครับเดี๋ยวเราแกะดูด้านในว่าจะเป็นบอนแบบไหนนะครับ นี่ครับพ่อพงก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ อ่า คุณ คุณแม่นะครับที่ส่งมาให้นะครับที่ส่งมาจากอ่า จังหวัดตราดนะครับบอกว่า อ่าเป็นบอนสีแดงสวยนะครับว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะครับ เขาแกะยังไงอะคะเนี่ยครับ คุณแม่เองก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ ไม่รู้จักว่าชื่อเป็นชื่อบอนอะไรนะครับ นี่ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวจะฉีกเลยครับ นี่แพ็คมาอย่างดีมากนะครับ คุณแม่ก็ไม่รู้จักชื่อบอกว่าอย่างนี้ครับตอนที่โทรมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ครับ เต้านี่ครับนี่ครับโอ้โหคุณแม่แพ็คดีกว่าพ่อพงอีกนะครับพ่อพงส่ง ไปแพ็คไม่ดีอย่างนี้เลยนี่ครับเห็นไหม นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นบอนอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราเรามาดูนะครับอยู่ด้านใน เดี๋ยวพ่อพงจะเปิดนะครับจะ นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับนี่นะครับที่คุณแม่เขาส่งมาให้นะครับ เป็นบอนอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าพ่อพงเองก็ไม่มีความชำนาญในเรื่องอ่า บอนนะครับเห็นไหมครับนี่ มีกระดาษทิชชู่ครับนี่ นะครับนี่ครับ มีต้นแล้วก็มีรากครับเห็นไหมครับเป็นต้นเล็กๆอันนี้พ่อพงก็จะ อนุบาลไว้นะครับ นี่ครับ นี่คือเป็นน้ำใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับจากคนที่เคยค้าเคยขายด้วยกันนะครับพอเราค้าขายด้วยกันแล้วหรือว่ามารู้จักกันแล้วมาติดตามพ่อพงแล้วนะครับในช่อง YouTube นะครับเราก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ มีอะไรเราก็ได้แบ่งแบ่งปันกันแบบนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณแม่นะครับที่ อยู่จังหวัดตราดนะครับส่งบอนมาให้กับ พ่อพงได้เลี้ยงนะครับเรารอเลี้ยงดูนะครับโตขึ้นมาแล้วสีสันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ